สวัสดีจ้าท่านผู้ฟังยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ What's Up เชียงใหม่หลากหลายเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับจังหวัดเชียงใหม่ในรอบสัปดาห์นี้นะคะทุกท่านยังอยู่กันกับ podcaster น้องหมีเจ้าเดิมนะจ๊ะแล้วก็ต้องบอกว่าวันนี้แหมเช่นเคยนะคะค่อนข้างจะฉายเดี่ยวอีกแล้วนะคะวันนี้ก็เลยเอาเรื่องราวที่เป็นตำนานเหมือนเดิมนะคะเอามาจาก paper งานวิชาการฉบับหนึ่งนะคะที่มีชื่อเต็มๆเรียกว่าปู่แสะย่าแสะกับประเพณีเลี้ยงผีเมืองเชียงใหม่นะคะต้องบอกว่าหลายคนพูดถึงเรื่องของคำว่าปู่แสะย่าแสะหลายคนบอกเอ๊ะชื่อคุ้นจังนะคะวันนี้เดี๋ยวเราจะไปเหมือนกับ explore นะคะคำนี้ว่าเอ๊ะแปลว่าอะไรนะคะต้องบอกว่า paper ฉบับนี้นะคะเขียนโดยคุณอาสาคำภานะคะแห่งสถาบันไทยคดีศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ของเรานี่เองนะคะต้องบอกว่าบทความเรื่องที่เขาเขียนเนี่ยนะพูดถึงเรื่องของ2รูปแบบค่ะหนึ่งก็คือเรื่องราวของความหมายนะ meaning ของปู่แสะย่าแสะแล้วถัดไปก็พูดถึงเรื่องของความเชื่อประเพณีดั้งเดิมจริงๆนะคะของชาวเชียงใหม่นะคะทีนี้กระบวนการศึกษาเขาต้องเมาซะหน่อยว่ามีกระบวนการศึกษาที่หลากหลายมากนะก็คือว่าดูจากตำนานนะคะค้นหาในตำนานเนาะดูจากเอกสารทางประวัติศาสตร์นะคะมีการสัมภาษณ์ชาวบ้านนะคะสัมภาษณ์เชิงลึกแล้วก็มีกระบวนการในการสังเกตการอย่างมีส่วนร่วมนะคะซึ่งเรามาเฉลยกันตั้งแต่แรกเลยดีกว่าเพราะเขาบอกว่าจริงๆถ้าเราพูดกันถึงเรื่องราวของล้านนานะคะถ้าใครเป็นแฟนรายการเราติดตามศาสตราจารย์กิตติคุณดร.ธเนศเจริญเมืองแบบว่าทราบกันดีมากเลยว่าอ๋อถ้าเป็นภาคเหนือเนี่ยยังมีเรื่องราวของการนับถือผีนะคะเป็นเรื่องปกติมากนะคะแต่ว่าผีที่ว่านี้จริงๆเป็นความเชื่อดั้งเดิมเนาะแล้วถัดมาเมื่อเหมือนกับสยามเข้ามามีอิทธิพลมีบทบาทต่อล้านนานะคะเราก็จะมีทั้งเรื่องราวของผีผสมพุทธเนาะแล้วก็เป็นผีที่ผสมในกรณีอย่างอื่นเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะทีนี้เรามาเฉลยดีกว่าว่าปู่แสะย่าแสะจริงๆเป็นใครนะคะจริงๆเป็นชื่อค่ะมี2ตนนะคะปู่แสะย่าแสะจัดเป็นชื่อของยักษ์นะคะ2ตนซึ่งยักษ์2ตนนี้มีความสัมพันธ์ปู่ย่านะคะก็คือเป็นสามีภรรยากันนะคะซึ่งเป็นความเชื่อเข้าไปอีกนะคะว่าทั้งปู่แสะย่าแสะเนี่ยจัดว่าเป็นเหมือนกับบรรพบุรุษนะคะของชาวลัวเนาะซึ่งในที่สุดแล้วเนี่ยจากเดิมที่เป็นยักษ์เนาะกลายมาเป็นนะในการต่อมาเป็นผู้พิทักษ์รักษาปกป้องเมืองเชียงใหม่นะคะเขาบอกว่าเรื่องราวของผีปู่แสะย่าแสะเนี่ยเป็นเรื่องราวที่สอดคล้องกับตำนานที่เกี่ยวทางพุทธศาสนานะคะนั่นก็คือเรื่องของพระเจ้าเลียบโลกนะคะซึ่งเรื่องราวนี้แพร่หลายมากนะคะในโซนของล้านนาซึ่งตำนานก็พูดถึงเรื่องของการเจอหน้ากันนะคะระหว่างพระพุทธเจ้านะคะ versus นะคะปู่แสะย่าแสะซึ่งต้องบอกว่าปู่แสะย่าแสะนี่เอาลูกมาด้วยแล้วลูกเนี่ยก็เป็นยักษ์ที่ดุร้ายนะคะพ่อแม่ด้วยนะคะซึ่งในการต่อมาเมื่อเจอกับพระพุทธเจ้านะคะกลายเป็นว่าที่สุดแล้วเนี่ยพ่ายแพ้ต่อความดีนะคะของพระพุทธเจ้าก็เลยหันมาเหมือนกับเป็นคนที่นับถือศีลห้าซะอย่างนั้นนะคะจากเป็นยักษ์เนี่ยก็กลายมาเป็นว่าเป็นยักษ์ที่บอกว่าเอ้ยจะไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะซึ่งจริงผิดธรรมชาติยักษ์ถูกไหม เขาบอกว่าในที่สุดแล้วเนี่ยปรากฏว่าพอบอกว่าเอ้ยเราจะไม่ฆ่าสัตว์ไม่ทำลายชีวิตนะคะแต่มีการขออนุญาตพระพุทธเจ้าที่บอกว่าจริงๆแล้วคือเรายังมีความเป็นสัญชาตญาณในความเป็นยักษ์นะคะยังไงก็ขอกินเนื้อสัตว์ละกันนะแต่ไม่ฆ่าเนาะดังนั้นตัวความเชื่อนี่แหละนะซึ่งจริงๆมันคือความเชื่อแต่ว่าในการต่อมากลายเป็นเหมือนกับประเพณีเพื่อเซ่นไหว้นะคะเซ่นสังเวยผีปู่แสะย่าแสะ โดยความเชื่อดังกล่าวนำมาสู่การฆ่าควายนะซึ่งต้องบอกว่ารายการของเราในวันนี้เนี่ยไม่ได้มีการสนับสนุนนะคะให้มีการฆ่าสัตว์เพียงแต่ว่าเราพยายามเล่าเรื่องประวัติศาสตร์นะคะแล้วก็เชื่อมโยงว่าความเชื่อเนี่ยในการต่อมานำมาเป็นพิธีกรรมได้อย่างไรนะคะคือปัจจุบันถ้าอยากจะไปดูเรื่องราวของกระบวนการเนี้ยจริงๆยังมีอยู่นะคะยกตัวอย่างเช่นยังมีพิธีกรรมนี้อยู่ท่ามกลางชาวบ้านตำบลแม่เหียนะคะอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะคะซึ่งกระบวนการนี้นะคะประเพณีนี้เขาจะเรียกว่าเลี้ยงดงนะซึ่งทำทุกปีนะคะทำเป็นประจำทุกปีในวันขึ้น14ค่ำเดือน9เหนือนะคะต้องบอกว่าเดือนภาคเหนือกับเดือนภาคกลางแบบความเข้าใจของพวกเราเนี่ยไม่เหมือนกันเดือน9เหนือเนี่ยจะมีค่าเท่ากับเหมือนกับลบนะคะราว2เดือนก็คือเป็นเดือน7นะทั้งนั้นแต่เดิมที่เราคาดว่าเอ๊ะเป็นกันยายนไม่ใช่นะคะจะกลายเป็นเดือนกรกฎาคมนะคะซึ่งในพิธีกรรมนี้จะมีเรื่องราวเกี่ยวข้องกับคนทรงนะคะคนทรงเนี่ยจะทำการกินเนื้อควายสดที่ถูกฆ่านะคะนอกจากนี้ในพิธีกรรมยังมีความเป็นพุทธเข้ามาเกี่ยวข้องก็คือมีการแขวนผ้าพระบฏนะซึ่งผ้าพระบฏที่ว่านี้จะเป็นเหมือนกับสัญลักษณ์แทนพระพุทธเจ้านะคะที่ทำให้สอดคล้องกับเรื่องราวในตำนานที่ว่านี้นะคะซึ่งบอกว่าถ้าเราจะจัดแคตตากรีว่าผีปู่แสะย่าแสะเนี่ยอยู่ในกลุ่มใดนะคะเขาก็บอกว่าจริงๆอยู่ในกลุ่มที่เรียกว่าอารักษ์ผีเมืองนะทั้งนี้นะคะคำว่าอารักษ์ก็คือมีความหมายในหนึ่งนะเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาด้วยนะคะผีปู่แสะย่าแสะเนี่ยถูกกล่าวถึงในฐานะที่เป็นเขาเรียกว่าเจนบ้านเจนเมืองนะซึ่งเป็นคำเรียกหมายรวมถึงสรรพผีนะแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเลยนะคะไม่ใช่เฉพาะเป็นเรื่องราวของผีปู่แสะย่าแสะเนาะแต่พูดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดเลยที่ปกป้องรักษาเมืองนะคะไม่ว่าจะเป็นผีบรรพกษัตริย์นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เฝ้าดูแลสถานที่ตำแหน่งต่างๆที่สำคัญของเมืองเชียงใหม่ยกตัวอย่างเช่นประตูเมืองนะคะแจ่งนะถ้าแจ่งนี่เราฟังแล้วอาจจะไม่เข้าใจแต่ว่าความหมายของมันก็คือตัวมุมนะคะมุมของกำแพงเมืองนะคะดูแลข่วงนะข่วงนี่แปลว่าลานนะคะรูปเคารพต้นไม้แล้วก็ภูดอยศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะคะซึ่งต้องบอกว่า อย่างผีปู่แสะย่าแสะเนี่ยยังถูกนับนะคะเกี่ยวข้องไม่ห่างไกลเลยจากผีที่เขาบอกว่ามีลักษณะคล้ายกับผีขุนน้ำคืออยู่ในแคตตากรีที่บอกว่าบันดาลความอุดมสมบูรณ์นะให้แก่ผู้คนนะดังนั้นก็เลยมีประเพณีอย่างที่บอกค่ะเรื่องราวของการเลี้ยงดง ทั้งนี้เขาบอกว่าเรื่องราวของผีปู่แสะย่าแสะเนี่ยปรากฏอยู่เยอะมากนะคะในเอกสารต่างๆยกตัวอย่างเช่นตำนานพื้นเมืองเชียงใหม่นะคะตำนานเชียงใหม่ปางเดิมธรรมตำนานวัดนันทารามจากตำนานฉบับเก่านะไปจนกระทั่งตำนานร่วมสมัยเช่นตำนานพระธาตุดอยคำนะคะนอกจากนี้ยังปรากฏเหมือนกับลักษณะเป็นการเล่าปากต่อปากก็คือมุขปาฐะสำนวนชาวบ้านนะคะเขาบอกว่าจริงๆแล้วว่าความสำคัญมากๆเลยของปู่แสะย่าแสะเนี่ยถือว่าเป็นเก๊าผีนะคะคือปัจจุบันมันจะมีคำว่าเก๊าเหมือนกันยกว่าเก๊าไม้ล้านนานะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่ทีนี้เก๊าผีเนี่ยหมายความถึงนะคะต้นตระกูลของผีที่สำคัญนะคะของเมืองเชียงใหม่เลยเพราะว่ายักษ์ที่ว่านี้นะคะก็คือผีปู่แสะย่าแสะเนี่ยมีลูกจริงๆมากถึง32ตนนะขอเรียกเป็นตนเพราะเป็นยักษ์เนาะแล้วก็หนึ่งในนั้นคือสิ่งที่ อาจารย์ธเนศเคยเล่ามาก่อนนะก็คือเจ้าหลวงคำแดงนะซึ่งถือว่าเป็นผู้เป็นใหญ่เหนือผีทั้งปวงในล้านนาต้องบอกอย่างนี้นะคะแล้วก็ลูกๆทั้งหลายตนอื่นๆนะของผีปู่แสะย่าแสะเนี่ยก็ไปอารักษ์ยังที่อื่นๆของจังหวัดนะยกตัวอย่างเช่นเจ้าสร้อยนะคะดูแลรักษาเมืองแม่แจ่มที่อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่นะคะเจ้าบัวรพาก็ดูแลรักษาเมืองแหนะคะก็คือเมืองเวียงแหนะจังหวัดเชียงใหม่นะเจ้าสมพมิตรดูแลรักษาดงแม่ขนินซึ่งปัจจุบันก็คืออยู่ในพื้นที่บริเวณอำเภอหางดงนะคะอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่นะคะในลักษณะนี้ดังนั้นวันนี้ก็คือถือว่ามาแนะนำนะหนึ่งในผมต้องเรียกว่าหลายหลายตนเนาะผีที่ปกป้องรักษาเมืองเชียงใหม่นะคะก็ประมาณเท่านี้นะคะเรื่องราวของผีปู่แสะย่าแสะกับประเพณีนะการเซ่นด้วยการกินเนื้อควายสดๆโอ้น่ากลัวมากนะคะแต่ว่าสำหรับเราอาจจะน่ากลัวแต่ว่ามันเป็นประเพณีที่จัดขึ้นเป็นประจำอย่างต่อเนื่องทุกปีจนถึงปัจจุบันนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของเรา CMU School of Lifelong Education เพราะทุกคนคือผู้เรียนดังนั้นเรามาเรียนกันเยอะๆนะคะ www.lifelong.cmu.ac.th นะคะและในรอบสัปดาห์หน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับทุกท่านนะคะในรายการ What's Up เชียงใหม่สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณมากๆค่ะและสวัสดีค่ะ